นะคะนี่เลยนะคะหมวกแก๊ปของเราปรับระดับได้นะคะ หรือจะเป็นหมวกทรงบาสเก็ตก็มีนะคะ เป็นลักษณะทรงกลมใครชอบทรงแบบไหนวันนี้สามารถเลือกได้เลยนะ590 บาทเท่านั้นราคาเท่ากันอยู่ที่ว่าคุณจะชอบ มองหาแก้วไซส์ใหญ่ 500 ml ตอนนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วนตอนนี้ยังเหลือแก้วไซส์เล็กนะ 200 ml
Match will open very soon, so we kindly ask your cooperation to please pick up your tickets. Please open your tickets one by one and
เราค่ะซึ่งเป็นเครื่องดื่มนะคะในเครือบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนปีนี้ค่ะเราเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการร่วมกับสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยค่ะ และในปีนี้นะคะเรามาพร้อมกับแคมเปญที่ชื่อว่า Serve and Cheer Thai ให้ Awesome และสำหรับรอบกิจกรรมนี้นะคะใครที่ยังไม่มีตั๋ว มีไหม มีใครยังไม่มีตั๋วไหม เริ่มการแข่งขันช่วงเวลา 17 นาฬิกานะคะคู่ที่เป็นฟรีนะคะ เดินมารับได้เลย เดินมารับได้เลยสำหรับเครื่องดื่มแช่เย็นจากเอสโคล่าใครที่กำลังจะเข้าสนามเครื่องดื่มเอสโคล่า
ให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบก่อนเข้าสู่พื้นที่การแข่งขันเลยค่ะ Attention guest services, all the gates for the first match is already open. Please secure your tickets and hold tickets one by one and also open your belongings for our safety.
พื้นที่คนแรกนะจ๊ะต่อแถวก่อนนะต่อแถวก่อนนะใครนี้นะ ใครยังไม่มีตั๋วนะคะที่จะไปเข้าไปชมการแข่งขันนะคะคู่ระหว่างนะคะประเทศ
ให้ผู้ชมทุกท่านนะคะเตรียมบัตรและเตรียมเปิดสัมภาระให้พร้อมให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบเลยค่ะ และพร้อมด้วยทุกท่านนะคะเตรียมบัตรเข้าชมพื้นที่การแข่งขันทุกท่านคนละหนึ่งใบ เตรียมเปิดสัมภาระนะคะเมื่อใดนะคะเครื่องดื่ม